คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการแก้ทรงขากางเกงให้เล็กลงนะคะ พร้อมกับตัดความยาวขึ้นด้วย อันนี้ก็จะเป็นภาพ before นะคะ ที่เพื่อนๆเห็นเนาะก่อนแก้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ความกว้างนะคะก็คือจะกว้างกว่าตัวผู้ใส่เนาะแล้วก็ความยาวค่ะก็คือยาวไปมากๆเลย เดี๋ยวมาดูภาพ after นะคะ หลังแก้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย ใส่แล้วก็พอดีตัวมากขึ้นนะคะ มั่นใจมากขึ้นในขณะใส่ด้วยเนาะเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันเลยค่ะว่าเราจะแก้ไขอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่เพื่อนๆเห็นเนาะคือเป็นกางเกง ทรงเดียวกันกับตัวที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยโจทย์ที่ได้รับก็คือลูกค้าต้องการแก้อยู่ 2 ส่วนนะคะ ก็คือเก็บขาเข้านะคะ ให้เล็กลงนะคะ ความกว้างตรงนี้แล้วก็ตัดขาขึ้นด้วย ขั้นตอนแรกที่เราจะทำค่ะ คือเราเนี่ยจะต้องตัดขาขึ้นก่อนนะคะ ก็วัดขึ้นมาเลยว่าลูกค้าต้องการตัดขาขึ้นนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าลูกค้าต้องการตัดอยู่ที่ 3 นิ้วใช่ไหมคะ ก็วัดจากปลายขาตรงนี้ค่ะขึ้นมาอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ อันนี้ค่ะก็คือจะเป็นเส้นสำหรับพับนะคะ ไม่ใช่เส้นสำหรับตัดนะ เส้นสำหรับตัดค่ะก็คือจะเป็นเส้นข้างล่าง เส้นนี้นะคะ ก็ให้เราค่ะ ขีดวัดเลย เส้นนี้ ต่อจากนั้นค่ะก็ตัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัดเส้นข้างล่าง ไม่ใช่ไปตัดเส้นพับนะคะ ทุกคน อันนี้คือเส้นพับนะ หลายคนค่ะ ตอนที่เริ่มต้นทำงานแรกๆเนี่ยบางทีจะมีความสับสนใช่ไหมคะว่าบางทีขีดมาปุ๊บก็จะตัดเส้นนี้เลย ถ้าเกิดเราตัดเส้นนี้เลยเนี่ย มันจะไม่มีผ้าเผื่อพับนะคะ อันนี้ก็คือผ้าสำหรับเผื่อพับคือเส้นด้านบน ส่วนเส้นด้านล่างนะคะ ก็คือสำหรับตัด อย่าลืมนะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆ ขีดไว้2เส้นเลยค่ะ เส้นบนคือเส้นพับ เส้นล่างคือเส้นตัดนะคะ แล้วก็ตัดเส้นข้างล่างเนาะ พอเราค่ะ ตัดความยาวขานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนั้นค่ะ เรามาเก็บขาเข้า อย่างตัวนี้นะคะ หลังจากแก้เนี้ยอันนะคะ ได้วัดที่ตัวลูกค้าแล้วว่าเรานะคะจะเก็บตรงปลายขาตรงเนี้ยให้เหลือนะคะอยู่ที่ 19 ให้เหลืออยู่ที่ 19 นิ้วนะคะ โดยรอบนะคะ 19ในขั้นตอนแรกที่เราจะทำค่ะ ก็คือให้เรานะคะวัดรอบปลายขาก่อน เราจะไม่ได้วัดแค่จากซ้ายไปขวานะคะ แต่เราจะวัดโดยรอบเลยเนาะโดยรอบของขากางเกงตัวนี้นะคะ ที่วัดได้ค่ะอยู่ที่ 27 นิ้วนะคะ โดยรอบเลย ก็ให้เราค่ะเอา 27 นะคะลบ 19 ลบ 19 อันนี้ค่ะ ก็คือเป็นความกว้างของขาโดยรอบนะคะ หลังจากแก้ก็คือมันจะได้เท่านี้ ก็เอา 27 ค่ะ วัดโดยรอบก่อนแก้ แล้วก็วัดเอามาลบนะคะ ความกว้างที่เราต้องการก็คือ 19 ก็คือจะได้อยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ก็ให้เอา 8 นิ้วค่ะมาหาร 4 อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรเลยนะคะ เอามาหาร 4 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 2 นิ้วนะคะ เราได้หมายเลข 2 ตรงนี้มาก็คือ อันนี้เป็นตัวเลขนะคะที่เราจะเก็บเข้านะคะ ทั้ง2ฝั่งต่อจากนั้นค่ะเราจะเก็บเข้าอยู่ที่ 2 นิ้วใช่ไหมคะ ก็วัดจากริมผ้าตรงนี้ค่ะเข้ามานะคะ 2 นิ้ว ตรงนี้ 2 นิ้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ริมอีกหนึ่งข้างค่ะ ก็คือ 2 นิ้วแบบนี้นะคะ วัดเลย แล้วต่อจากนั้นค่ะก็โยงเส้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือช่วงขาเนี่ยใหญ่ตั้งแต่ช่วงต้นขาเลยอันนะคะ ก็จะเลือกเก็บตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ ใต้หว่างขาตรงนี้นะคะ ไล่มา โยงเส้นมาแบบนี้เลยค่ะ ขีดนะคะ เป็นเส้นตรงเลย แบบนี้ ด้านข้างก็เหมือนกันค่ะ ในส่วนของด้านข้างเนี่ยก็ให้วัดจากเอวลงมาก่อนนะคะว่าตำแหน่งสะโพกอยู่ตรงไหน ถ้าตามในสูตรนะคะ ก็จะอยู่ที่ 20 เซนนะคะ วัดจากขอบเอวค่ะลงมา 20 เซน อันนี้คือเป็นตำแหน่งสะโพกโดยคร่าวๆนะคะ เราจะไล่จากตรงนี้ค่ะ เส้นสะโพกนี้ลงมาค่ะ มาหาเส้นตรงปลายขานะคะ ที่เราได้ขีดเอาไว้ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้ แล้วพอเราขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เดินเส้นเย็บค่ะ เดินเส้นเย็บเสร็จนะคะ ก็พ้งริมค่ะ ตะเข็บด้านข้าง แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ตอนสุดท้ายก็คือเราจะพับทบชายนะคะขึ้นมา ให้เหมือนเดิมกันกับขากางเกงเดิมเนาะเนี่ยค่ะ ก็วัดขึ้นมา ขั้นตอนการแก้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเราจะเก็บขานะคะ เข้าแล้วก็ตัดความยาวขึ้นค่ะ หลังจากแก้เนี่ยก็คือจะเล็กลงประมาณอย่างนี้นะคะ นี่เลยเห็นไหมนะคะขาก็คือจะเล็กลงแล้วก็ไม่เสียทรงด้วย อันนี้ก็คือจะเป็นภาพแบบ before นะคะ ก่อนแก้ขากางเกงเป็นทรงนี้นะคะ ขากว้างขาบานค่ะ แล้วก็ขาใหญ่ด้วย ตรงนี้ก็คือจะใส่พอดีตัวขึ้นแล้ว เพราะว่าเราค่ะ เก็บนะคะ เข้าตามที่ไซส์ของลูกค้าเลย โอเคนะคะ วิธีการค่ะก็มีเพียงเท่านี้ลองไปปรับใช้กันดูค่ะ